หวาน
ชีวิตขาดหวานไม่ได้
งั้นก็ขาดพี่ไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวพี่ได้ช็อตอีกอะเดี๋ยวพี่ได้ช็อตคนแบบโอ๊ยพี่ตรงไม่รักเลยพี่ตรงนู่นนี่นั่น
ใครว่าหยอดพี่พูดจริงทั้งนั้น
ซ้ำ มุกซ้ำ
ไม่เคยซ้ำครับ พี่หยอดหนูอะไรพี่ไม่เคยซ้ำ เพราะไปพี่หยอดเสร็จพี่เป็นลิตอ๋อไปแล้ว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 
อ๋อไม่ยาว เก่งจังเลยฉันต้องได้แล้วแหละจ้ะ
100,000 ตัวไงเป้าหมาย
แล้วถ้าครบ100,000 ตัวพี่ทำไง
อ้าวตามที่พ่อบอกไง
แล้วถ้าไม่ถึงอะ
อะไรนะ
ถ้าไม่ถึง
ไม่ถึงก็ทำอยู่ดีครับ
เราซ้อมนอนกันแล้ว หนูจะนอนอย่างนี้ เพราะว่าหน้าอกพี่ตรงแบบใหญ่ แน่น
จริงเหรอ ไม่ค่อยจะเชื่อ
ทุกคนก็คงเห็นแล้วแหละก็เห็นถ่ายรูปแบบถอดทรงถอดเสื้อลงแบบถ้างั้นเราก็ทะเล นี้ ทำไมอยู่นิ่งไม่ได้เหรอคะคุณชาย
ได้ครับได้ครับ
บ๊ายบาย ถ้าเสื้อนี้พี่ตรงใส่ออกงานไม่ต้องสืบ
ของพี่ไงอันนี้คือของพี่อยู่แล้ว
ไม่ต้องสืบเล็งดูตารู้เลยว่าเล็งชุดนี้แต่ไม่เป็นไรเบสชอบรองเท้า
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can.